ครับผมวันนี้คลิปนี้ก็จะพามาเปลี่ยนถ่าน หินเจียนะครับ หรือลูกหนูนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกหนูใหญ่นะครับเจ็ดนิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็แกะฝาตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็จะถอดถ่านออกนะครับ ถอดถ่านถ่านมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะมีที่เสียบนะครับ หางปลาเสียบนะครับ ของเดิมจะเป็นถ่านออโต้นะครับ จะมีสปริง งัดสปริงตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ ฐานเสียบลงไปนะครับ แล้วก็สปริงวางกดนะครับ ตัวนี้ก็จะก็จะหางปลานี่ก็จะเสียบเข้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เสียบเข้าอย่างนี้นะครับ เวลาเราดูฐานเราต้องดูให้ตรงรุ่นนะครับ บางทีเขาขัดเอานะครับ ซื้อมาแล้วมาขัดใส่แล้วมันเอียงนะครับ เอียงแล้วทำให้หัวคอม พังนะครับ ตัวเนี้ยหัวคอมข้างในนี่นะครับ ทุ่นนะครับ ทุ่นหัวคอม หัวคอมทุ่นนี่นะครับ จะพังนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ งัดสปริงขึ้นมานะครับ งัดสปริงขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เช็คเปลี่ยนเองได้ง่ายๆนะครับ ถอดออกมาเช็คบ่อยๆนะครับ แต่บางทีมันจะเป็นฐานออโต้นะครับ ฐานออโต้มันเวลามันถึงมันสุดแล้วมันก็จะมีเดือย มีเดือยมาชนหัวคอมนะครับ มันจะไม่ทำงานนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ปิดได้นะครับ นี่ครับ ก็แค่นี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนถ่าน ง่ายๆนะครับ ไปทำกันเองได้นะครับ เรามาลองกันนะครับ ใช้ได้ครับ ส่งงานได้